สวัสดีค่ะ
เดือนเดียวกันนี่
อันนี้ก็หั่น
เออ ปีใหม่
หน่อย
ส่วนมากจะเป็นแผ่น เป็นแผ่น มานี่ เดี๋ยวฉันจะทำลายก่อน ทำลวดลายก่อน เดี๋ยวฉันหั่นเองก็ได้ อันนี้เราอยู่ช่วยงานก่อนนะคะ งานขาวดำค่ะ
เอาไปแย้มยาเหรอ กินข้าวกินน้ำเลยเด้อ เดี๋ยวที่ว่ามาอดข้าวอดน้ำเด้อ
แกมันบ่หากินแล้ว
ฉันบ่ได้นอน เอาเพียงมันเป็นตาได้เปิดบ่เดี๋ยวนี้ไหนเจียงเสียง
ทางนี้บ่มักเด้อ บ่ต้องเปิด
บ่เปิดเยอะ
ใช่ ใช่ ไม่จริงแต่ก็หายไปนะ
เปิดดังๆ อย่างนี้ เอานกเขามาขังใส่เป็นไรฮะ เออ
ขอบคุณนะคะ ทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกเลิฟ ทุกคอมเมนต์ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้นะคะ เฮงๆ รวยๆ ปังๆ กันทุกคนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ